จังหวัดศรีสะเกษในนามคณะกรรมการดำเนินงานพิธีประทานทุนสนับสนุนการศึกษาและความต้องการพิเศษทางการศึกษาที่มีต่อการดำรงชีวิตของผู้พิการซึ่งต้องได้ขอเปิดตัวผู้เข้ารับประทานทุน 1
การพัฒนาตามศักยภาพของตนเอง ตามพระประสงค์ของทูลกระหม่อม และวัตถุประสงค์ของมูลนิธิคุณพุ่ม
7เด็กหญิงชนทิชาวรนุช18เด็กชายกรพัฒน์คำศรี19เด็กชายอัจฉริยะพิชิมทธานี235เด็กหญิงรัตนาพรดวง
ประทานทุนสนับสนุนการศึกษา แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มประจำปี 2563 ผู้รับทุนการศึกษาทุกท่าน
แล้วก็จะไม่ได้ถุงยังชีพนะคะ แม่น้องเสือสวัสดีค่ะ ทีละ10ชุดนะคะ
โชคดีครับ
50คนผ่านไปแล้วนะคะต่อไปจะเป็นถุงยังชีพนะคะ